นะครับท่านเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ เทียนชัยได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะครับนะหลวงปู่ โสภานะครับนะจุดเทียนชัยฮะ หลวงปู่ทองนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก หลวงปู่สมศรีนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก หลวงปู่สมสิทธิ์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ รวมถึงหลวงปู่สุภาอาหลวงปู่โสภาด้วยนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกครับ วัดโนนสั้นนะครับนะอยู่ที่ร้อยเอ็ด
โย สมิสิโนวรโพธิโมเล
หลวงปู่ทองนะครับ
นังสุสิขังวิจัยยังสัมโพธิ
นะหลวงปู่ทองนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
โลกุตโม
หลวงปู่โสภานะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกฮะ
พุทธา ติตา จเยจาพุ
หลวงปู่สมศรีนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกฮะ
ปันนา เย พุทธังวัน
หลวงปู่สมสิทธิ์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
สมภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะ
วัตถุมงคลเหรียญเสมาเจ็ดรอบ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลแปดสิบแปดปีหลวงปู่ทองถาวโร วัดบ้านโนนสั้น จังหวัดร้อยเอ็ด
วิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามินาทิเม อัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะ
ครับพิธีพุทธเทวาภิเษก วัตถุมงคล เหรียญเสมาฉลองอายุวัฒนมงคล ครับนะพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมาเจ็ดรอบที่ระลึกอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด ปี วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีวัดบ้านโนนสั้นร้อยเอ็ด พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกสี่รูปโดยมีหลวงปู่สุภา วัดป่าเครือวันกาฬสินธุ์ จุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก มีหลวงนะหลวงพ่อทองถาวโล วัดป่า นะหลวงพ่อทองถาวโลวัดบ้านโนนสั้นร้อยเอ็ด หลวงปู่สุภาวัดป่าเครือวันกาฬสินธุ์ หลวงปู่สมศรีวัดป่าศรีสว่างธรรมกาฬสินธุ์ หลวงปู่สมสุขวัดป่าสักดารามร้อยเอ็ดนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ครับนะหลวงปู่สุภานะครับนะวัดป่าเครือวันกาฬสินธุ์ จุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ทองถาวโลวัด บ้านโนนสั้นร้อยเอ็ดนะครับ ปัจจุบันอายุแปดสิบแปดปีนะครับ หลวงปู่โสภานะครับนะวัดป่านะวัดป่าเครือวันกาฬสินธุ์ปัจจุบันอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ หลวงปู่สมศรีฮะวัดป่าศรีสว่าง วัดป่าศรีสว่างธรรมกาฬสินธุ์นะครับนะนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ หลวงปู่สมสิทธิ์วัดป่าสักดารามร้อยเอ็ดนะครับนั่งปกอธิษฐานจิต เหรียญเสมาเจ็ดรอบที่ระลึก อายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด ปีหลวงปู่ ทอง ถาวโร หลวงปู่ทองถาวโรนะครับท่านจะเมตตาเป็นประธาน ในการดับเทียนชัยนะครับ วัตถุมงคลเหรียญเสมาเจ็ดรอบที่ระลึกอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปดปีหลวงปู่ทองฮะ หลวงปู่ทองนะครับท่าน ดับเทียนชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพระกิจิอาจารย์นะครับนะโปรยเข้าตอกดอกไม้นะครับ นะ หลวงปู่โสภานะครับโปรยเข้าตอกดอกไม้นะครับ ในมณฑลพิธี กองวัตถุมงคลนะครับนะแล้วก็พรมน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ หลวงปู่ทองนะครับ ท่านพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ
ตรงไหนเดินไหวเดินเลยผมน้ำมนต์เลย หา
นะหลวงปู่ทองนะครับ ท่านพรมน้ำมนต์นะ ท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับอายุ แปดสิบแปดปีนะครับนะเดินคล่องเลยนะครับ นี่ เก้าสิบเอ็ดนะ ท่านยังเดินคล่องเลยนะครับนะหลวงปู่โสภา ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ครับยุติ ยุติก่อนครับผม อ่าถ้าคนไหนไม่นั่งลงไม่ได้เหรียญแจกทานนะครับยุตินะครับ ยุติก่อนไว้นั่งลงก่อนนะครับได้ทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับ อ่าเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนะครับท่านพระผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวจะไปชน อ่าเดี๋ยวจะไปชนตัวหรือไปโดนตัวองค์ท่าน หลวงปู่ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะจัดแถวให้ได้ทุกคนก่อนนะครับได้ทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับ อ่าเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระนะครับท่านพระผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวจะไปชน อ่าเดี๋ยวจะไปชนตัวหรือไปโดนตัวองค์ท่าน หลวงปู่ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะจัดแถวให้ได้ทุกคนนะครับ